สวัสดีจ้าเพื่อนๆช่องวาซ่าจ้า หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้จะมาทำแกงมะระค่ะแกงไก่ใส่มะระจ้ะ ก่อนอื่นเราก็จะผัด พริกแกงก่อนนะคะใส่ ใส่กะทิลงไปน้ำมันนิดหน่อยเนื่องจากว่าเป็นกะทิกระป๋องเนาะ ผัดให้หอมเลยค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ไก่ลงไปผัดเลยจ้า เสร็จแล้วก็เติมน้ำล้างครกลงไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่กะทิลงไปให้หมดเลยค่ะกระป๋องหนึ่ง วันนี้แกงหม้อใหญ่ๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะให้เขาเดือดก่อนนะคะเดี๋ยวมาดูจริงจ้า เสร็จแล้วเราก็จะเติมรสดี เป็นรสไก่นะคะ ช้อนชานิดๆค่ะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำปลา เพราะว่าเราไม่ได้ผัดผัดด้วยน้ำปลานะ ผงนัวนิดหน่อย ดิฉันจะยังไม่เมนูนี้เนาะ ถ้ามีน้ำตาลปึกก็ใส่น้ำตาลปึกได้จ้ะถ้าเพื่อนๆชอบ แต่ดิฉันจะไม่ใส่ ยังไม่ใส่น้ำตาลนะ ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆชอบเพราะว่าอันนี้เป็นมะพร้าวมันเป็น มะพร้าวออร์แกนิกเราจะชิมเขาก่อนค่ะว่ารสชาติเขาเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวเราจะรอให้ไก่สุกก่อนนะคะแล้วมาดูอีกทีจ้าว่าเป็นยังไงค่ะหลังจากเราเคี่ยวไก่มาสักพักแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาชิมกันเลยจ้า ว้าว อร่อยมากค่ะ สุดยอดเลย เสร็จแล้วเราก็จะใส่มะระลงไปเลยจ้า เราจะเคี่ยวมะระต่ออีกหน่อยนะคะ เราจะไม่ให้เขาเละจ้ะ ฉันดิฉันไม่ชอบให้เขาเละจ้ะ ชอบทานแข็งๆกรอบๆจะอร่อยมาก หลังจากเราเคี่ยวมะระนะสักพักแล้วนะ จากนั้นเราก็ใส่ใบโหระพาเลยจ้ะ พอใบโหระพาสุกก็ปิดไฟได้เลยจ้า เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะว่าเป็นยังไงค่ะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะ แกงไก่ใส่มะระของเรานะคะ มาทานด้วยกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ